เดิมเป็นพยาบาลอยู่กรุงเทพ10 ปีครับแล้วก็ลาออกมาปีนี้เข้าสู่ปีที่ 6 แล้วที่มาทำเกษตรอยู่ตรงนี้ครับ
ส่วนมดเนี่ยเป็นคนบึงกาฬค่ะ แล้วก็แต่ก่อนทำงานเป็นแบงค์ทำงานเกี่ยวกับแบงค์แล้วก็ลาออกมาเพื่อที่จะกลับมาอยู่ต่างจังหวัด ก็ไปอบรมแล้วก็เจอกับพี่โต้งเหมือนกับแนวคิดมันไปด้วยกันได้ ก็เลยตัดสินใจมาทำเกษตรที่นี่เราชอบสลัดพอมาทำปีแรกชาวบ้านใครจะกินมันกินไม่ได้แล้วเราก็รู้สึกว่าอ๋อตลาดออนไลน์เราก็ยังพอมีตอนแรกก็ยังไม่ทำออนไลน์เต็มตัว ก็เอาไปแจกก่อนให้ครูให้เพื่อนบ้านให้อะไรกินพอเขาเริ่มกินก็เริ่มจากถุงละ20 บาท
บางครั้งก็ไปแจกงานบุญงานบวชงานขาวดำครับในหมู่บ้านแล้วก็งานที่ 1 2 3 ผ่านไปงานที่ 4 ของเราหมดทีนี้ก็เริ่มถามหาผักเราแล้วเฮ้ยผักกินกับลาบนะไปใส่นะก็เลยรู้จักมากขึ้นว่าเอ้ยมันมีหมอผีบ้าอยู่คนหนึ่งที่มันทำผักอยู่บนภูเขาก็เลยติดตามเรามาเรื่อยๆครับ
คนก็เริ่มมาท่องเที่ยวเยอะขึ้น มีคนรู้จักเราเยอะขึ้น ตอนนี้คือกำลังการผลิตไม่เพียงพอสำหรับลูกค้าที่มีอยู่นี่เริ่มทำเป็นกลุ่มวิสาหกิจ เอาคนมาปลูกผักให้เยอะขึ้น เพื่อที่จะสนองความต้องการของลูกค้าให้เยอะขึ้น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ม ดโต้งครับวันนี้มดนี่โต้งครับ <laughs> เจ้าของสวนผักกระเลิงผักเทิงภูครับตอนนี้เราอยู่บนภูพานเลยครับเป็นคนพื้นที่นี้เลยครับเป็นคนบ้านบัวอำเภอกุดบากและ ผมเป็นคนชาวเผ่ากะเลิงสกลนครมี8เผ่าดังนั้นคนกะเลิงมาทำผักอยู่บนภูก็เลยเป็นชื่อกะเลิงผักเทิงภูครับเดิมเป็นพยาบาลอยู่กรุงเทพ10 ปีครับแล้วก็ลาออกมาปีนี้เข้าสู่ปีที่ 6 แล้วที่มาทำเกษตรอยู่ตรงนี้ครับ
ส่วนมดเนี่ยเป็นคนบึงกาฬค่ะ แล้วก็แต่ก่อนทำงานเป็นแบงค์ทำงานเกี่ยวกับแบงค์แล้วก็ลาออกมาเพื่อที่จะ กลับมาอยู่ต่างจังหวัด ก็ไปอบรมแล้วก็เจอกับพี่โต้งเหมือนกับแนวคิดมันไปด้วยกันได้ ก็เลยตัดสินใจมาทำเกษตรที่นี่ ปีแรกที่ทำก็ไม่ได้ทำผักสลัดทำแบบการปลูกผักแบบชาวบ้าน ปลูกหอมปลูกพริก แล้วมันรายได้ มันต้องแข่งขันกับชาวบ้านด้วย แล้วเรารู้สึกว่า
ชาวบ้านปลูกอยู่แล้ว
ใช่มาแย่งอาชีพชาวบ้านด้วยอะไรเงี้ย
เราเล็บเล็กๆของเขาแล้วเด็ดพริกได้วันละ5 โลครับ
เกือบตายละ
โลละเท่าไหร่นะครับ
50 บาท
โลละ50 บาทแล้วมันได้200 บาทเนี่ยต่อวัน
ปลูกตรงขั้นบันไดค่ะ เวลากิ้งลงมาจากข้างบนก็ติดล่างสุดเลยค่ะ กิ้งลงมาเอาหัวกับตะกร้า <laughs> พลิกลงมาด้วย
แต่ไม่ได้ทุกวันเนาะ
ใช่
ผลผลิตมันต้องรอเป็นระยะเวลาดังนั้นค่าใช้จ่ายมันไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนแนวคิด
ไปอบรม แล้วก็อบรมไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปเจอว่าการทำผักสลัดมันน่าจะคือหนึ่งต้องเริ่มจากเรากินอะไร เราชอบอะไร เราทำสิ่งนั้นเราน่าจะไปได้ไกลกว่า แล้วก็เราชอบสลัด พอมาทำปีแรกชาวบ้านใครจะกินมันกินไม่ได้ แล้วเราก็รู้สึกว่าอ๋อตลาดออนไลน์เราก็ยังพอมีตอนแรกก็ยังไม่ทำออนไลน์เต็มตัว ก็เอาไปแจกก่อน ให้ครูให้เพื่อนบ้านให้อะไรกินพอเขาเริ่มกินก็เริ่มจากถุงละ20 บาท ก็ได้ก็พอได้อยู่
สามต้นใส่ถุง20 บาท บางครั้งก็ไปแจกงานบุญงานบวชงานขาวดำครับในหมู่บ้าน แจกเป็นคันรถเลยนะครับ ตอนนั้นนะแล้วก็งานที่1 2 3ผ่านไปงานที่4ของเราหมดทีนี้ก็เริ่มถามหาผักเราแล้วเฮ้ยผักกินกับลาบนะไปใส่นะก็เลยรู้จักมากขึ้นว่าเอ้ยมันมีหมอผีบ้าอยู่คนหนึ่งที่มันทำผักอยู่บนภูเขาก็เลยติดตามเรามาเรื่อยๆครับ
ก็อันนี้คือจุดเริ่มต้น แล้วก็ค่อยๆสร้างไปทีละอย่าง แล้วก็เริ่มมีสตรอเบอรี่ มีดอกไม้ มีก็คนก็เริ่มมาท่องเที่ยวเยอะขึ้น มีคนรู้จักเราเยอะขึ้น แล้วก็พอคนรู้จักเยอะขึ้น การตลาดอะไรเงี้ยมันก็ไปได้ไกลขึ้น มีคนออเดอร์จากอำเภอก็เป็นจังหวัด จากแค่จังหวัดก็เป็น ที่กรุงเทพที่อะไรเยอะแยะมากมาย ตอนนี้คือกำลังการผลิตไม่เพียงพอสำหรับลูกค้าที่มีอยู่ค่ะก็ตอนนี้เริ่มทำเป็นกลุ่มวิสาหกิจ เอาคนมาปลูกผักให้เยอะขึ้น เพื่อที่จะสนองความต้องการของลูกค้าให้เยอะขึ้นแบบนี้ค่ะ
ก่อนลาออก6 เดือนก็เลยได้เขียนคู่มือตัวนี้คู่มือการแหกคุกคือมันน่าขายหน้ามากถ้าออกมาแล้วมันไปไม่รอดแล้วทุกคนก็พร้อมที่จะซ้ำเติมเราตลอดเวลาแม้กระทั่งเพื่อนสนิทหรือพี่ที่เรารักเขาก็บอกว่ามึงไม่น่าเกิน3 เดือนหรอกนะแต่ตอนนี้มันก็5 ปีจะเข้าปีที่6แล้ว มันจะมีแผนครับแผนคู่มือการแหกคุกไม่ได้อยากจะเอาไปเผยแพร่ที่ไหนเลยแต่ มันอยู่ที่ตัวเราต่างหากที่จะหาความรู้แล้วก็วางแผนแต่ละขั้นแต่ละตอนตัวนั้นคือคู่มือที่ดีที่สุดดังนั้นเป็นแค่แนวทางครับไม่มีเผยแพร่เด็ดขาดคู่มือการแหกคุกมีข้อที่1 2 3ไปถึงข้อที่20ด้วยซ้ำว่าแผนที่เท่าไหร่ที่เอามาใช้ในตอนไหนครับสุดท้ายตอนนี้มันก็ปนเปกันหมดแล้วเพื่อที่จะดำรงไปในวิถีของเราโดยที่ไม่หันกลับไปก็เลยมาวางแผนใหม่แล้วก็ พอดีกับได้น้องมดมาเคียงคู่ <laughs> ก็เลยช่วยกันเดินไปแต่ตอนนี้ก็เป็นเกษตรกรที่มีเงินเดือนให้แม่แล้วครับก็โอเคขึ้นครับ
ค่ะ คือบางคนเข้าใจว่าออกมาแล้วต้องพอเพียงต้องนู่นนี่เขาอาจจะลืมนึกไปว่าค่าใช้จ่ายที่บ้าน มันก็เป็นหนึ่งในค่าใช้จ่ายที่เราจะต้อง support ที่บ้านด้วยเหมือนกันเขาอาจจะมองข้ามไปเขาก็เดินตามวิถีที่พอเพียงอะไรเงี้ยเขาลืมนึกไปว่าค่าศพค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรแม่ต้องจ่ายหมดมันอย่างเงี้ยออกมาแล้วมันเหมือนไม่ได้เป็นอิสระจริงๆ ถ้าจะให้เป็นอิสระจริงๆ คือต้องคุมการเงินของเราได้ว่ามันเพียงพอไหมและสามารถที่จะช่วยเหลือพ่อแม่ได้ด้วย อันเนี้ย ก็เลยบอกพี่โต้งว่าเราจะต้องมีอาชีพเสริมด้วยอย่างสมมุติว่าขายผักอย่างเดียวมันอาจจะไม่เพียงพออาชีพเสริมคือแปรรูปออกไปอีกแบบหนึ่งหรือว่าอาจจะมีอาชีพ1 2 3ไว้ support เพื่อไม่ให้ตัวเองเดินกลับเข้าไปในระบบเกี่ยวกับเกษตรกรนอกจากเกษตรกรคือกลับเข้าไปทำงานในระบบเป็นข้าราชการอะไรเงี้ยเพราะว่าแผนสุดท้ายที่เขาวางไว้คือถ้ามันไม่รอดจริงๆ
ก็ต้องเข้าระบบ
ก็ต้องเข้าระบบนี่คือแผนสุดท้ายที่เราวางไว้แต่ถ้าเกิดไม่อยากให้ถึงจุดนั้นเราก็ต้องมีอาชีพ1 2 3 4 5เราอาจจะต้องขยันมากขึ้นอีกนิดนึงไม่ได้ทำแค่ตัดผักขายเพราะว่าตอนที่ขายผักแรกๆเริ่มมีคนรู้จักสิ่งหนึ่งที่จะตามเข้ามาเลยคือพ่อค้าคนกลางเขาจะเข้ามาเพื่อกดราคาได้ไหม50ได้ไหม40ได้ไหมพี่ช่วยขายถ้าเกิดเราเข้มแข็งพอแล้วมั่นใจในตัวเองพอเราก็สามารถที่จะแปรรูปเองได้ขายของเองได้ ไปให้สุดทาง พยายามให้สุดอาจจะใช้เวลาที่อยู่กับสวนมากขึ้นกว่าคนอื่น อย่างถ้าเกิดทำงานราชการก็ มีเวลา fix ตายตัวของเราทำให้เยอะขึ้นเพื่อที่จะให้รอดในจุดนี้ให้ได้ ตอนนี้เยอะเลยค่ะ คือเราไม่ได้ fix ว่าเราจะเป็นแปรรูปแบบนี้ เราจะแปรรูปตามฤดูกาล ฤดูกาลไหนมีฟักทอง เราก็ทำน้ำฟักทอง ขายเมล็ดฟักทอง ถ้าเกิดเดือนนี้มีสลัด ก็ทำสลัดผักสลัดโล ก็ไปเรื่อยๆ มีหลายอย่างตอนนี้ของเดือนนี้ที่ทำก็มีสลัดผัก สลัดโล เมี่ยงปลาทู น้ำปั่นผักเคล แล้วก็มีสตรอเบอรี่นมสด อันนี้คือ5 product ที่ตอนนี้ยังมี แล้วก็ product ใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นก็จะมีเค้กอบเค้กที่เป็นสตรอเบอรี่ไปแปรรูปให้มันขายได้มีมูลค่าเยอะมากขึ้น เราก็จะมีรายรับเพิ่มมากขึ้น จากตรงนั้นเป็นเท่าตัวหรือบางครั้งอาจจะมากกว่านี้2เท่าตัวแบบนี้ค่ะ
เข้ามาจากปีแรก แผ้วถางก่อนครับมันเป็นป่าหมดเลยก็เนี่ยมือแตก2 เดือนคือ ถางคนเดียวมีแค่พ้าอันเดียวก็มือแตกแล้วแตกอีกครับอยู่คนเดียวด้วยทำไปเรื่อยคือไฟแรงมากเลยกูกลับไม่ได้นะกลัวออกมาแล้ว <laughs> ก็
กลัวเขาว่า
กลัวเขาว่า
โซนแรกที่มีจริงๆน่าจะเป็นโซนนี้คือประมาณ1งาน1งานแล้วก็ฝั่งทางโน้นคือเป็นต้นไม้ใหญ่หมดเลยรกมากไปไม่ได้แล้วเวลาพี่โต้งทำสวนพี่โต้งจะไม่มีเครื่องทุ่นแรงเป็นแค่จอบกับเสียมเราก็เลยคุยกันว่าจะเป็นรถไถซื้อรถไถถ้าเป็นเกษตรกรทั่วไปก็ฉันต้องลงทุนซื้อรถไถแล้วเรามาคุยกันว่าเอ๊ะมันจำเป็นจริงๆไหมเพราะว่าปีนึงเราก็ไถแค่2รอบหรือ3รอบมันเป็นต้นทุนที่มันสิ้นเปลืองหรือเปล่าเราก็จ้างชาวบ้านทำ
รก
ไถทั้งหมดเนี่ยค่ะ500 บาท มันก็ประหยัดได้เยอะเลยเราไม่จำเป็นต้องซื้อรถไถก็เลย เริ่มเอารถไถเข้าตรงนี้ก็พอตัดต้นไม้ฝั่งทางโน้นได้ก็ค่อยๆไปเรื่อยๆพื้นที่ตรงนั้นเพิ่มอีก1งานก็ได้2งานค่อยๆขยับไปเรื่อยๆแล้วที่มันพีคที่สุดเวลามีคนมาอบรมที่นี่เขาจะชอบพูดว่าก็ใช่สิดินคุณดี
แม้แล้วดินมันงามอ่ะนะ
ดิน ก็ปลูกอะไรก็สวยปลูกอะไรก็งามแต่ของบ้านฉันน่ะปลูกไม่ได้เราก็เลยจัดโซนสาธิตด้านบนให้ดูเลยว่าบนหินน่ะมันปลูกได้เราก็ทำอีกโซนหนึ่งด้านบนอีกหนึ่งงานเป็นปรุงดินขึ้นโต๊ะ
เป็นการปรุงดิน ซึ่งตัวนั้นจะปลูกได้ทั้งปีครับเขาก็จะมี
ใช่
product ของเขา
แล้วก็เอาไปเถียงกับชาวบ้านตอนชาวบ้านมาอบรมมันก็ปลูกได้มันก็สวยดีไม่จำเป็นต้องปลูกที่ดินแบบนี้
ปลูกได้ พื้นที่จริงๆมีอยู่8ไร่ครับแต่จะเป็นหินซ้ำอีก6ไร่ลาออกมาแล้วไม่มีพื้นที่ทำกินคือหาพื้นที่สวยๆไว้แล้วแต่งบเราก็ไม่ได้มีมากมายครับก็เลยของบรรพบุรุษทิ้งไว้ให้ก็เลยแผ้วถางตรงนี้ที่จริงแล้วไม่มีที่ทำ
ถนนตอนแรกเข้ามานะคะมอไซค์ยังมาไม่ได้นะคะคือมันเป็นเหมือนกับหิน
ชะงอยหิน
ใช่ค่ะหินที่มันเป็นแหลมๆเราก็เลยคิดว่ามันเป็นจุดบอดของที่นี่เลยที่จะมาที่นี่แล้วก็เลยบอกพี่โต้งว่ามันจริงๆมันก็ทำถนนได้นะ
ตอนนี้ ก็บอดอยู่นะ
<laughs> มันก็ทำถนนได้ก็ค่อยๆเอาสิ่วไปสกัดหินที่มันเป็นซี่ๆเอาก่อปูนปูไปเรื่อยๆก็เอาดินถมไปเลยอ่ะสรุปรถกระบะมาได้ ค่อยๆมาเรื่อยๆ แล้วทีนี้พอมันเริ่มมาได้ มันก็กลายเป็นแบบว่าจากที่จะปลูกผักที่นี่แล้วเอาเข้าไปขายในเมือง กลายเป็นคนในเมืองเข้ามาที่จะซื้อที่นี่ แล้วกลายเป็นที่ท่องเที่ยว มันแปลกมันอะไรเงี้ยเขาอาจจะมองว่าเออมันสวยทำให้จุดที่ ไปต่อไม่ได้อะมันเป็นจุดที่น่าดึงดูด โซนด้านล่างเป็นของพี่โต้งโซนด้านบนเป็นของหนู
แต่สุดท้ายแล้วผมก็ต้องดูด้านบนอยู่ดี
หลังจากที่เราลงต้นกล้าเสร็จ2 อาทิตย์ เราจะลงมาพรวนดิน ถ้าเกิดมันอยู่อย่างเงี้ยมันก็พรวนดินยากถ้า2 อาทิตย์มันจะยังไม่โต มันก็คือพรวนดินได้พรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ย ก็รอบนึงคือใส่แค่ครั้งเดียว
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่จับจองของบรรพบุรุษพบท5ครับ ก็รวมๆแล้วประมาณ8ไร่ จะเป็นหินซะมากกว่าแล้วโซนข้างบนนี้คือขุดลงไปนิดเดียวก็เป็นหินแล้วครับเราก็จะปลูกผักบนโต๊ะ หรือไม่ก็ทำบล็อกครับ ปรุงดินขึ้นมาทำโต๊ะปลูกผักทำแคร่แบบนี้ครับ เราถึงจะใช้ประโยชน์ได้เพราะว่าข้างล่างเป็นหินหมดเลย โซนด้านบนจะเป็นผักที่น้องมดจะเอาไว้ใช้ ทั้งปี เช่นสลัดครับ แล้วก็เคล พวก Swiss chard sorrel มะเขือเทศ สตรอเบอรี่ พวกนี้ครับ ที่จะแปรรูปเอาไว้ใช้ตลอดทั้งปีครับ
ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาเยี่ยมสวนกะเลิงผักเทิงภู ถ้าเกิดว่ามีใครที่สนใจ ที่อยากจะเรียนรู้ทางการปลูกการปรุงดินหรือว่าการแปรรูปสามารถที่จะเดินทางมาที่กะเลิงผักเทิงภูได้ค่ะอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนครนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ